โอ้ทะเลสวยงาม
ไหนดูของพี่ดี ไม่สวยเลยสักนิด อาจจะเปิดแบบนี้ถ้าทะเลไม่สวยอ่ะ
โอ้ค่ะ โอ้ทะเล
อ๋อครับ
อุ้ยอื้อหือ
เราอย่าเพิ่งปิดได้ไหม
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ วัว ไป เอาแม่ดู
ค่ะมันมีปูด้วยนะ
ฮะ
มาระวัง
มีปูด้วย
มีปูด้วยเหรอ
ปูโดนนะแม่
ให้คุณแม่ทำไมนะ
คุณแม่ที่เห็นปู
หรอ
ใช่ แม่ชิ้นน่ากลัว
ให้คุณแม่ระวังใช่ไหม ให้คุณแม่ทำไมนะ
เมื่อคืนน้ำมีแต่น้ำ
เห็นปูไหม
ไหน
นี่นี่นี่
ไหนอะ หุยจริงด้วย เขาบอกว่าปูดำหรือปูทะเล เห็นไหมปูดำหรือปูทะเล
ไม่ชูบัตรเลย
เห็นไหมปูก็เคี้ยวหายไปให้คุณยายไง
เหรอ
เดี๋ยวนะคุณยายค่ะ
คุณยายค่ะคุณยายค่ะจะนะคะอาชีจะไปให้ปูให้คุณยายกินปู
คุณยายฮานะเอาหอยมาฝากด้วย
อาชีให้ปูมาฝากด้วย
ใช่หอยเยอะมากเลย
ไป ไอ้ฮานะเก็บมาจากทะเล อาชีเก็บมาจากทะเล
ฮานะเจอปูเต็มเลย
อาชีกำลังไปทะเล คุณยายไปไหนมา คุณยายไปไหนมา
ไปเดินไปทางนี้เดิน
ไม่อยากเดินแล้วว่ากลัว
กลัวทำไม
ว่าปูขึ้นมา
ปูมันไม่กัดแล้วหรอก
ถ้าเราไปติ่งมัน
ถ้าเราไปแหย่มันนั่นแหละมันถึงจะกัดเรา นะระวังนะมีมดแดงแฝงตะปูนอยู่
มีด้วยมีอันนี้ด้วย
ใช่
เนี่ยด้วยมีโบด้วยนะ
อะไรอะ
โปรดระวังตัวด้วยเนี่ยอันนี้กับอันนี้มีด้วยเนี่ย
ตัวอะไรครับ
เฮ้ยมันอยู่ในป่าไปวิ่ง
วิ คืออะไรลูก
ดูไป
ดูป้ายเหรอ
ดู
โอ้มันคือแม่หอบ ขุยดินเลนที่ท่านเห็นคล้ายกับขุยไส้เดือน
เฮ้ย
เร็ววิ่ง
วิ่ง
วิ่งเร็ว
ปูเห็นไหม
วิ่งเร็ว
ไหนปู
ต้นไม้ไปแล้วอะ
ปู
มันขึ้นต้นไม้ไปแล้ว เฮ้ยปู ปู
นี่
ดูเร็ว
ไหน
ไหน
เนี่ย เห็นไหมสองตัวเลย
มันกำลังกิน มันกำลังกินอะไรไม่รู้นะ
ลงไปจับปูเด้อ
ครับดิ
ถ้ามันกัดขึ้นมาทำไงเนี่ย ถ้าเด็กมันเดี๋ยวปูมันขึ้นนะทำไมกัดเราหนี รีบหนีแล้วรีบหนี เห็นไหมมันขึ้น
หู ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ยายดู
ทำไมมันใหญ่
อุ้ย
มีคนปล่อยไว้ครับ
เอาเขาปล่อยเหรอ
ใช่ครับ
ใครเอาปูมาปล่อยไง
ดู
แบบ
มันตัวเบ้อเร่อมากกินได้ไหมเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาไป
มาเล
ยึดกรงมา
เลย
ตัวเบลเลอร์
เจ้าหน้าที่เขาไปยึดกรงมามีคนไปปล่อยไว้
ปูเบลเลอเลย
อืม
มีนี่ด้วยมี
อุ้ยอาชิ
ไม่อย่าไปเหยียนะเดี๋ยวมันโหตัวเบลอเลย
ในเมื่อชี้นี้ในเมื่อชี้นี้
หูใหญ่จริง
เห็นไหม
แต่ว่ามีดักตลอดเลยใช่ไหม
ปูใหญ่มาก
ใช่ครับ
ใหญ่นะเมื่อกี้
เดินไปเรื่อย
คุณนาย
อาชิ
ๆสีอย่างก็ตะ สีอย่างกับแมงทับ ปูอะ
หนีก็หนี
ไหน
เห็นไหม ดูอ่ะ
โอ้ปูเต็มเลยอะ
เดินไปแล้ว
มันยาวนะสะพาน
ของเป็น
เนาะ
อาชีเจอปูมาตลอดทางเลย
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
มันตกแล้วไปรีบหนีแม่ดูมันฝนตกแล้ว ไหน
ว้ายชี้ระวังระวังดูทางด้วยลูก
ไหนอะดู ปู
ไหนไม่เห็นเลย
นี่
เห็นแล้ว
เห็นไหม
ไม่เห็นอ่ะ
หน้า สีนะสีน้ำอะ
อุ้ยสีดำๆอุ้ยน่ากลัวเหมือนตะขาบเลยอาชิ
ปูอีกแล้วปูอีกแล้ว
ไหนไหน
เยอะเลยอ่ะ เยอะเยอะเลย
ไหนอะปู เฮ้ยปูไปนี่หนี
นะระวังค่ะชี้ระวัง
ปกติมันจะมีปลากินเราต้อง
ดูดิปู
ไหน
เต็มเลยเนี่ย
ไหนอะเนี่ยอุ้ยปู
ปูอยู่ในน้ำ
ไปหนี กลัวปูจะเข้าไปหนี เฮ้ย จะปู
เฮ้ยปูอีกแล้ว
ไหน
เห็นไหมสองตัว
ไหนอะเฮ้ย
สามแล้วนี่เห็นไหม
ไหน
สี่ แม่ปูเห็นไหมน่ะ
เห็น
สองตัวเลยเนี่ย
ลมบังมิดเลย
ร่มบางมันตัว
คุณยายฝนตกนะ ฝนตกด้วย
เนี่ยก็มีตาเลยนะ
อุ้ย
เป็นแผ่นเหล็กเป็นเหล็กเลยอาทิตย์เดินได้ โอ้ยว้าว ฝนตกตลอดทางเลยบอกว่า ไปตรงนู้นก่อน ใช่ใช่มีศาลา
แม่ดู
อะไรอะ
มันใหญ่มาก
ทีเดียว ออกไปทะเลอะเนาะ
อยากไปทะเลไม่อยากไปแม่น้ำ
อ๋อมันวนที่แยกเมื่อกี้นี่แหละเลยใช่ไหม
ใช่
มันแยกซ้ายแยกขวา
ไม่เป็ด
ถ้าเราวนขวาไปเดี๋ยวก็ไปจุดที่เดิมใช่ไหม
ไป กลับแล้ว
ทำไมอ่ะ ไกล อะไรก็ไกล
อุ๊ยเปียกเปียกเปียกหมดแล้ว อะ อันน้ำมองไม่เห็นใครอะเมื่อกี้ เดินมาเลย
อะไร
อาชีสนุกไหมครับ
No.
จริงเหรอ ไม่ได้ยิน
จริง
มาอีกไหม มาอีกไหมแบบเนี้ย เอา ชี้ระวังล้มอะไม่วิ่งไม่วิ่งอาชี้
เลยไหม
ถึงเดียวพอ
จ่ายเงินหรือยังครับ จ่ายเงินหรือยัง เขาเอาตำรวจมาจับนะไม่จ่ายตังค์อะ
ไปที่
เอาไปจ่ายตังค์ไป
ไม่
ไปจ่ายตังค์เลย
โอ้โหดูเสื้อ ยังไม่ทันมีเลย สแกน
ช้างน้อยอ่ะ
เช่า20 บาท
ไม่อยากกินนะ ขนมมันอ่ะ
ไป
ขอกิน อันไหมคะ
ผ่อนไม่ได้แล้ว
ทำไมคะ ถนนลื่น
เมื่อกี้ เปียกฝนแล้ว
พี่ขอกินบ้างได้ไหม
ทำไมครับห้ามอะไร
นี่
Да?
Baby แบ่งที่แบ่งน้องที่แบ่งขนมน้องที่ครับแชร์แชร์แชร์อะแชร์อ๋อไม่กินสมายเนอะ
Мария, да?
ชี้ยืนข้างน้องดิไปถ่ายรูปไป
ตาสวยมาก
ตาสวยมากไปอายอาชีไปยืนข้างน้องหน่อยลูกไปถ่ายรูปคู่กับน้องหน่อยหืม
Ну, встань рядышком. Ну, давай, Василек, встань рядышком.
เออ
Да?
Take a photo.
И так вот.
นี่วิ่งคนด้วย
Что-то кавалер стесняется тебя, убегает.
What?
อืม
Brother sister.
Sister, да.
Sister, yes.
Говори yes.
Yes.
Okay.
Скажи, как тебя зовут?
What's your name?
Говори.
My name is Sasha.
What's your name?
My name is Hannah.
Сара?
Hannah. How old are you?
ใช่ไหม
Сколько тебе лет?
Five.
Five. This is
Six.
Six.
Шесть.
Six.
А
Open share share share.
Один раз тоже нельзя больше. Скажи спасибо, больше нет. Thank you. Не-не-не, Василек, нельзя тебе.
Thank you. No, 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 no.
Ты маленькая, маленькая девочка. Прыг, скок.
Are you come from?
Бабушка.
Where you come from?
Я grandmother.
ที่ไหนอะ
А, и откуда? Россия.
รัสเซีย
Россия.
โอเครัสเซีย
Ну, подойди ближе.
ชิดกันหน่อยลูกชิดกันหน่อยเขา5 ขวบฮานะ6 ขวบเท่ากันเลยอะดำปิดปี
Саша.
Heart ดิ mini heart ดิไม่ขี่ลูกจะไปเล่นทะเล
ก็ได้
ก็ได้ เอา
ก็ได้เลย
วางไว้ เอาทิ้ง
มดขึ้นแล้วนี่มดขึ้นแล้ว
อะไรต้อง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มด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 
อืม
นั่นนั่นนั่นมีมดอยู่ไหนเห็นปะ
ก็มันร่วงแล้วอ่ะ
ไป
ชี้ทำอะไรไม่รู้
เห็นไหมเขาขี่
บ๊ายบาย
แม่เห็นไหมเขาขี่
มันจะตกเตียง
แต่มาอุ้มลูกอยู่